Uncommon อีกแล้ว rare แค่สองผลจริงเหรอวะ มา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 ต่อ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  อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมมาที่เกม Roblox นะครับแบบที่มีชื่อว่า King Legacy นะครับ วันนี้เรากลับมากับซีรีส์เดิมอีกแล้วนะฮะ สุ่มผลปีศาจกันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะไปดูหน้าตา ผลปีศาจกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มทั้งหมดนะครับ อ่าได้ประมาณ รวมอ่าผมสุ่มยี่สิบผลแล้วกัน นะเราลองดูหน้าตาโมเดลของผลใหม่กัน ว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับ บางผลอาจจะยังไม่เห็นเนาะ โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีหนึ่ง ผลปีศาจอะไรขายบ้าง ขึ้นไปดูกัน โอเค บาเลีย บาชิโอ บุดดา แกส ยีราฟ โยพัส เลิฟ แมกมา สปิน แล้วก็เวนอมนะ สปินที่ผลอย่างโง่เลยนะ ผมใช้ให้ดู ผลมีแค่นี้ผลสปินอ่ะ ก็กาก กากเกินอันเนี้ย อย่าหาใช้นะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ยี่สิบผล เราดูที่เราจะได้ผลอะไรกันบ้าง อ่ะ อันนี้ผล อ่ะ เดี๋ยวสุ่มทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวเก็บให้หมดกัน เดี๋ยวผมสุ่มทีเดียวไปเลย โอเค อุ้ย ผลแร โอเคครับ ตอนนี้ก็ สุ่มไปห้าผลแล้วนะครับ หมดไปแล้ว นี่หมดไปแล้วนะครับ ห้าผล ก็ต่อไปมันนีอีกสิบห้าผลนะครับ มา แล คอมมอน เออ โอเคครับ ตอนนี้เราผ่านไปแล้วนะครับ สิบผล นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย Common เหลือเก้าผล แลเหอะ แลมันออกแค่ผลเดียวเองเหรอวะ มาอีกได้ปะ Uncommon Common the fuck เออ ต้องงี้ดิวะ หนึ่งสอง
Okay.
สาม สี่ ห้า อีกห้าผล Uncommon ต่อต่อต่อ Uncommon อีกแล้ว แลแค่สองผลจริงเหรอวะ มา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 ต่อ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  เออ ผลสุดท้าย ยังอีกสองผลสุดท้าย ขอให้แรงอีกสักผลได้ป่ะ มา โอ้ uncommon ได้อยู่ มามามาเร็วเร็วเร็วผลช้าละ จะได้ไปรีวิว skill ทุก skill โอเค ครบแล้วนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ผลนะครับ เดี๋ยวผมขอดูผลสีเทาผล common ธรรมดาก่อนนะครับ อ่า อันนี้เป็น ผลหมาป่า ผลหมี อือฮึ ผลยีราฟ ผมขอทิ้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวกินให้ดูทีหลังนะครับ อ่า ทิ้งไว้ก่อน ผล ไม่รู้อ่ะ เปลี่ยนโมเดลบางอันผมไม่รู้อ่ะ อ่า นี่ผลยีราฟเหมือนเดิม ผลที่หก ผลบอม อ่า ชัดเจนเลย ผลที่เจ็ด ผลอะไรวะ ไม่รู้ ผลที่แปด ผลบอมเหมือนเดิม อ่า โอเคครับ ผลที่เราได้มาประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นสีเขียวนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าผลนะสำหรับสีเขียว นี่นะครับ อันนี้เป็นผลบาเลีย ผลเลิฟ เอ้ย ผลอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะ ผลยาง ผลพระ ผลยาง ผลเลิฟ ผลพระ ไม่ก็วนอยู่แค่เนี้ย ไอ้แล้วสอง แล้วสามผลที่ได้สีม่วงคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวดูสิ โอ้ ผลไฟนะ ผลไฟ ผลอะไรอะ ไดโนเสาร์เหรอ ผลอะไรอะ ไม่รู้ เดี๋ยวเรากินกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอทิ้งไว้ในนี้ก่อน ทิ้งผลสีม่วงไว้ในนี้ก่อน อ่ะโอเคโอเคต่อไปเราจะมาโชว์ skill กันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากสีเขียวก่อนนะคลิปนี้ทุกทีเริ่มสีเทาก่อนใช่ไหมแต่คลิปนี้จะเริ่มสีเขียวก่อน โอเคต่อไปเราคัดผลนะครับว่ามีผลซ้ำหรือเปล่า ผลผลยางนี่มีไปยังอ่ามีแล้วโอเคงั้นทิ้งไปเลย ผลที่เจ็ดอ่ามีแล้วครับโยนทิ้งไปได้เลย อ่ามีแล้วผลพระไป อ่ะเลิฟเลิฟมียังเลิฟมีแล้วครับ ผลที่เก้าทิ้งไปได้เลยโอเค เรามีทั้งหมดห้าผลนะครับมาเริ่มจากผลบาเลีย อันนี้ผมรู้อยู่อีแหวะทุย ซี ยู เซ Push อ๋อเหมือนเดิมนะวันนี้น่าจะไม่มีการเปลี่ยนโมเดล ซี ยู เอ็กซ์ Smackdown โอเค Stair ยังคงเป็นบันไดเหมือนเดิมนะครับกด ต้องรอ cooldown นะครับสามารถกดได้เรื่อยๆเนาะ Imprison อ่าสร้างกรอบนะครับเพื่ออยู่กันแค่สองคน นะครับ Barrier Pistol นะเป็นปืนกระสุน barrier นะครับดู ปังนี่ประมาณนี้นะครับโอเคมาเรามาต่อที่ผล Love นะครับผล Love เปลี่ยนโมเดลหรือเปล่า ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราดูว่าเปลี่ยน skill หรือเปล่า อ่าเหมือนเดิม เหมือนเดิมโอเค skill C อ่าฮะเหมือนเดิม skill V เป็นการเตะอ่าเหมือนเดิม โอเค อันนี้ผลอะไรอ่ะ อ๋อผลความขนไม่ใช่ผลความมืดผลเงา skill Z ล็อกเหมือนเดิม ยู เอ็กซ์ อ่าเหมือนเดิม skill C แยกล่าง แล้วก็ตี Shadow Teleport warp ได้นี่เราสามารถ warp ได้อ่าเราสามารถบังตัว E ครับบังคับได้ครับว่าจะตีตัวไหนตัวนี้ อ่าก็จะ warp ไปตีตัวนู้น warp ไปตีเอ้า ไหนยังไม่ตีอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ทำไมไม่ตีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสกใหม่อ่ะ ตีอ่ะตีแล้วนี่อ่ะ อือหือมันก็จะเดินตีโอ้โห warp ตีเลยเหรอ โอเคผลที่สี่ผลย่าง ผลย่างนี้นะมีนี่นะมีตรงนี้ third นะเป็นเกียร์สี่นะครับ อันนี้ธรรมดา อันนี้กำธรรมดาเลยครับ แล้วก็มี skill E นะครับเกาะได้นะครับเหมือนที่ในไอ้นี่เลยเหมือนใน spoil เลยนะปุ๊บก็จะเด้งไปนะครับแต่ว่าระยะมันค่อนข้างสั้นนะ และทางมันสั้นมากนะครับดู ฟึบเห็นไหมระยะทางค่อนข้างสั้นนะครับอ่ะ เราเป็น second ดูนะครับเกียร์สอง skill Z อ่าแรงขึ้นนะครับ ถึง เรานึกได้ถึงความแรงขึ้นเลยอะ แล้วเรากด skill E คืออะไรอ่า warp นะครับเป็นการเป็นการ warp ปกติเลยนะครับนี่นะครับถ้าเกิดเรากด skill B อ่ะไม่มีอะไรนะครับโอเคเรากลับมาร่างแรกนะครับเราไปที่ third อ่า นี่นะครับ skill Z เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ skill X อ่าฮะเหมือนเดิม กำสาม อ่าเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม skill V อ่ะ กด V คืออะไร E อ๋อ E เป็นการบินโอเค skill V ไม่มีอะไร ถ้าเกิดแบบกดรวมก็ได้ไหม กดเอาไม่ได้โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคโอเคเข้าใจละ เดี๋ยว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  กลับล่าง กลับล่าง กลับล่างกลับล่างโอเคมาผลพระ อ่านี่ผมจำได้อยู่ นี่นะผลพระ skill X เหมือนเดิมนะโมเดลไม่ได้เปลี่ยน skill C เหมือนเดิมแล้วก็ skill V ระเบิดตุ้มๆเหมือนเดิมเลยโอเค จบแล้วอันนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมแทบทุกอย่าง โอเคต่อไปมาในหมวดของ Common นะครับ เช็คผลซ้ำ ระเบิด คนละอันเนาะอ่าผลบอมมีแล้วโยนไปเลย อันนี้ไปยังวะ อ่ายังครับ ยังครับ ไปแล้วอันนี้ อยู่ที่สามปะ นี่ครับผลเดียวกันนะเนี่ยผลเดียวกันนะ ผลเดียวกัน หรือเปล่าวะ อันนี้ผลยีราฟนะโอเคเดี๋ยวลองผลยีราฟเลย แท็กเกิลนับเหมือนเดิมทุกอย่างนับอือฮึ โอเค ต่อไปเป็นเดี๋ยวกลับล่างกันเดี๋ยวบัก ผลอะไรอ่ะ เอาผลเสือ ผลเสืออ่า skill C ยิงปืนเอาไปคำรามว้าโอเคแค่นี้แหละ ผลที่สามนะผลบอมเปลี่ยนโมเดลใหม่สวยมากไม่รู้ว่า skill เปลี่ยนหรือเปล่า Z เหมือนเดิม แล้วก็บึ้ม X บึ้มแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้ม แล้วก็ skill E แล้วก็ skill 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 V บึ้มแรงๆ จบแค่นี้แหละเกลือ ผลอะไรยีราฟเหมือนเดิมโอเค อันนี้ผลหมาป่านะโมเดลเจ๋งดี ไม่มีตาเหมือนเดิม skill X skill C แล้วก็คำรามย่า โอเค ไปไปเร็วไปเร็วต่อเลยผลมะม่วงเหรอวะ ผลโอ้โห อย่าหามาใช้นะ ผลที่เก้านะผลหมีผลหมีเปลี่ยนโมเดลหรือเปล่าไม่รู้มาดูกัน skill Z skill X skill C skill V เหมือนเดิม skill B เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับโอเค หมดแล้วเนาะโอเคแต่ไปเป็นผล rare นะครับผล rare ดูกันดีกว่าว่ามันคือผลอะไรบ้าง อ่ะว่าอ่าเริ่มจากผลไฟก่อนเลยนะผลไฟนะครับ remodel re skill มาใหม่นะครับ นี่นะครับ ไม่มีความสวยขึ้นนะครับนี่เห็นไหม skill ดูมีความแรงมากขึ้นนะครับนี่ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับอืม แล้วก็ skill E นะเป็นการบินนะครับเหมือนเดิมนะครับ กดปล่อยก็จะร่วงโอเค เอ้ยนี่ผลอะไรวะ ปึ๊บ อ๋อผลแก๊สโอเค ผลแก๊สจะเป็นเคียว เคียวหรือดาบวะ เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่ามันคืออะไรวะ มันคือที่ปล่อยแก๊สเหรอ น่าจะที่ปล่อยเกสผมไม่เคยดูการ์ตูนเลย อ่า มีเสียงดาบนะครับ ต่อไป skill X เอาบังคับได้นะครับ บังคับได้เหมือนของมังกรเลย และนี่ skill C คืออะไรอะอะไรอะ อ๋อ skill V gas zone คืออะไรอะ อ๋อ โอเค โอเค มันจะโดน damage คนอยู่รอบข้าง skill E โอเคครับ เป็นการบิน เราไม่สามารถมองหน้าตัวเองได้ <laughs> เลี้ยวไปไหนมันเลี้ยวไปด้วย ถ้าบินอยู่ใช้ได้ไหม อ่า ใช้ได้ skill C โอเคครับ gas zone ก็ยังคงใช้ได้ โอเค ผลที่สามนะครับ อันนี้ผลอะไรเอ่ย อ้าฮะ ผลหมาป่า เอ้ย ทุยไดโนเสาร์ แปลงร่าง ผมเคยได้ครั้งแรกเลยเนี่ย กัด skill X คำราม skill C คำรามแรงขึ้น นี่คำรามแรงขึ้น skill V อ่า เป็นการข่วนรัวๆนะครับ skill B Beast Mode นะครับ ก็จะวิ่งเร็วขึ้น นิดนึง ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดเรากลับล่านะครับ ก็จะกด skill อะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับผลนี้ มา โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ผลมันก็งั้นๆแหละครับนะ ก็ใครอยากให้ผมนะครับทำคลิปแบบนี้อีกนะครับ อยากให้ผมหาผลปีศาจแล้วก็เอาโมเดลมาให้ทุกคนดูอีกเนี่ย ก็กดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม เย้ ไปแล้ว